วันหนึ่งวันหนึ่งเอาอย่างนี้เสียก่อนไม่ให้มากละเอาบังคับเอาให้ได้วันคืนหนึ่งเวลาเราจะหลับนอนนั้นเป็นเวลาที่ไม่ต้องทำงานทำการอะไรให้ภาวนาพุทโธพุทโธ ประมาณ10 นาทีตั้งสติให้ดีแล้วจิตของเราจะแปลกประหลาดคือจะค่อยสงบตัวเข้ามาสงบตัวเข้ามา สู่ใจเมื่อใจสงบแล้วใจจะปราศจากความคิดปรุงยุ่งเหยิงต่างๆอันเป็นอำนาจของกิเลสฉุดลากไปนั้นสงบตัวเข้ามาสู่ตัวของตัวแล้วความรู้นี้จะเด่นขึ้นมา พอความรู้ที่เด่นขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งคำบริกรรมนี้แล้วความแปลกประหลาดความอัศจรรย์ความตื่นเต้นในหัวใจของเรานี้จะปรากฏเด่นขึ้นในขณะนั้นขณะนั้นแล้วจะปรากฏขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่จะเป็นเพียงเวลาเดียวขณะเดียวต่อไปจิตของเรามีความสงบเย็นเท่าไหร่ยิ่งจะแสดงสาระคุณมากขึ้นมากขึ้นความแปลกประหลาด จะมารวมอยู่ที่ใจนี้ทั้งหมดเราเห็นได้ชัดเจนว่านี้คือสาระอันสำคัญ เราหาความสุข ตั้งแต่บังเกิดมาด้วยสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่เคยเจอเคยเจอบัดนี้ได้เจอแล้วที่หัวใจของเรา ด้วยอำนาจแห่งธรรมฉุดลากเข้ามาหรือรั้งเข้ามา สู่ความสงบเย็นใจด้วยบทภาวนา